สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆสี่ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ ในวันนี้ครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดหนุ่มใต้เสียงทรงพลังแชมป์เดอะสตาร์คนที่แปดของเมืองไทยอย่างหนุ่มโดมจารุวัฒน์เชี่ยวรามครับหลังจากปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมากับเพลงหนึ่งหัวใจเพลงจากอัลบั้ม ten Years of Love นะครับซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากๆในวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปตามติดหนุ่มโดมนะครับกับการเดินสายโปรโมทเพลงนี้ตามคลื่นวิทยุต่างๆหลังจากนั้นครับเราจะไปตามติดกับบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตร่วมกับวงออเคสตราดุริยางค์ทหารเรือนะครับซ้อมเพื่อขึ้นคอนเสิร์ตกับทีวีสามสัญจรและปิดท้ายครับเรามีภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรที่จังหวัดสมุทรปราการของหนุ่มโดมมาฝากกันด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับเลยนะกับคุณโดมจารุวัฒน์นั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ เอ๊
เอ่อตื่นเต้นกันหน่อยนะฮะวันนี้มาฝากซิงเกิลใหม่
ครับผม ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะซิงเกิลนี้
หลังจากไม่ได้ปล่อยมานานแล้ว
<laughs> เออ
หนึ่งหัวใจครับเป็นหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
ครับ
ten Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ครับ
อืม
เป็น
ครับ
อัลบั้มที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของรายการ The Star
อ่าก่อนหน้านี้ก็มีรุ่นพี่ปล่อยมาแล้วใช่ไหม
อ่าแล้วก็ กาลเวลาจากพี่กันนภัสแต่ว่าอันนี้ก็คือคือจริงๆอัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอ่อเพลงจะเป็นเพลงรักหมดเลยนะครับความหมายดีๆหมดเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็ของพี่กันก็พูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาขอบคุณเลยแต่ว่าของผมจะพูดในแง่ของกำลังใจ
อืม
เพราะว่าตลอด
ครับ
สิบ ปีที่ผ่านมาพวกเรา The Star ก็ได้กำลังใจจากคนดูมาเยอะเหมือนกันเพลงนี้ก็เหมือนเป็นเพลงหนึ่งที่อยากจะตอบแทนกำลังใจ
อืม ครับ
กลับเข้าไปสู่คนดูเช่นกันครับผม
ครับผมนะฮะก็เลยเป็นที่มาของเพลงหนึ่งหัวใจ
ใช่ครับหนึ่งหัวใจครับ
นะครับ
สวัสดีครับแน่ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ก็มาเดินสายโปรโมทเพลงกันนะครับ ชื่อเพลงว่าหนึ่งหัวใจนะครับ เป็นซิงเกิลใหม่ที่อยู่ในอัลบั้ม ten Years of Love บทเพลงรักจาก The Star นะ หนึ่งเพลงที่ให้กำลังใจแล้วก็ ตอบแทนทุกๆอย่างที่แฟนๆได้ให้กับพวกเราเดอะสตาร์มานะครับแล้วก็ มัน มันเป็นเพลงที่ฟังแล้วต้องยิ้มได้แล้วก็รู้สึกรู้สึกนึกไปถึงตลอดเวลาที่ผ่านมาของชีวิตนะครับและทำให้ทุกคนก้าวผ่านไปได้นะครับอุปสรรคต่างๆนานานะครับติดตามต่อไปดีกว่าว่าผมจะไปไหนกันต่อไปคลื่นไหนกันต่อไปทำอะไรกันทั้งวันเลย เกือบปีแล้วครับที่ห่างหายจากการเดินสายแบบนี้ครับล่าสุดที่ปล่อยคือ เรื่องจริงเรื่องสุดท้ายประมาณเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว แล้วก็ หลังจากนั้นก็แบบมีไปขึ้นคอนเสิร์ตไปนู่นไปนี่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสปล่อยเพลงครับจนมาถึงเพลงนี้แหละ เกือบปีแล้วเหมือนกันประทับใจตั้งแต่ได้ฟัง demo ครั้งแรกเลยครับเพลงนี้เพราะว่า เออ มันเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้วติดหูเลยด้วยเมโลดี้ของเพลงนี้ที่มันเป็น ดนตรีไทยสเกล pentatonic ฟังแล้วก็เลย รู้สึกว่าด้วยเนื้อหาด้วยแล้วก็เมโลดี้มัน มันพาให้เพลงนี้มันอบอุ่นมากแล้วก็เป็นกำลังใจมากๆครับผม
เข้าสู่ชั่วโมงที่สามกันแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้ค่ะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ หนุ่มคนนี้โอ้โห พลังเสียงสุดยอดจริงๆ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ ร้อยสามจุดห้า วันค่ะ กับน้องโดมเดอะสตาร์นั่นเอง
สวัสดีครับ สวัสดีไฟในทั้งวันด้วยครับ
น้องโดมวันนี้มาพร้อมกับเพลงเพราะเพลงใหม่ล่าสุดด้วย
ใช่ครับผม
อืมเล่าให้เราฟังหน่อยสิคะ เพลงนี้คือเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่าหนึ่งหัวใจครับเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มฉลองครบรอบสิบปีของ The Star ครับ
อือหือ
เอ่อ ten Years of Love บทเพลงรัก
ค่ะ
The Star ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้ฟังเพลงจากพี่กันไปแล้วกาลเวลาครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยชื่อเพลงว่าหนึ่งหัวใจครับซึ่งเอ่อพูดถึงกำลังใจครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็เอ่อพวกเราทั้งสิบปี
ค่ะ อืม ค่ะ
The Star เนี่ยได้รับกำลังใจจากคนดูมาตลอดเวลาเลยเราก็เลยเหมือนเพลงนี้เหมือนเป็นตัวแทนที่อยากจะส่งมอบกำลังใจเหล่านี้กลับคืนให้พวกเขาด้วยครับผม
อืม
สวัสดีนะครับชาวคลิกทุกๆคนนะครับผมโดมจารุวัฒน์ครับผม
อืมนี่คือแค่ปูเพจขึ้นมานี่เพลงก็คืออลังการมากๆแล้วซึ้งมากๆเลย
ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับดูอุดมสมบูรณ์นะฮะ
ร่วมสมบูรณ์มากครับ
เพลงนึงเคยจะแซวว่าอ้วนนั่นเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
คือเป็นหน้าที่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งสิ้นเพราะว่ากำลังเล่นภาพยนตร์ครับ
ครับ อ๋อ
ก็เลยต้องเพิ่มน้ำหนัก
จริงอันนี้ก็คือความจริงเลย
ความจริงความจริง
อ่ะบอกได้เลยเรื่องไหนกำลังจะเป็นหน้าที่
เป็นหน้าที่ เรื่องแผลเก่าครับแผลเก่าของหม่อมน้อยครับซึ่งในเรื่องก็รับบทเป็นเปีย
โอเค ครับ
เป็นแบบเพื่อนของพี่ขวัญ
โอเค
ในเรื่องจะมีเปียด้วยอย่างนี้แล้วก็แล้วก็อารมณ์ประมาณว่าแบบ
โอเค
เอ่อ character มันจะแบบเหมือนเป็นเด็กที่โดนแกล้งอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องแบบอ้วนๆหน่อยหน้าแกล้งหน่อย
ครับ ครับ เราจะได้ชมประมาณช่วงไหนครับ
ประมาณช่วงปลายปีนี้ครับกันยายน
ปลายปีนี้รอติดตามได้เลย
ใช่ครับ
นะครับเปีย
เปียครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงกันที่ เอส โอ เอส Radio นะครับอยู่กันที่ Center Point นะครับ Studio แล้วก็เราสังเกตได้ว่าเอ่อบริเวณเขาจะมีแบบว่าเป็นกรอบรูปที่ติดโปสเตอร์นะครับแล้วก็เอ่อด้วยความที่มีศิลปินมาเยอะแยะเลยมาฝากเพลงเยอะแยะเลยนะครับก็จะมีที่น้อยหน่อยแต่ผมเห็นที่ว่างอยู่ที่หนึ่งครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามอ่าสวยมากเลยครับผม ครับผมสบายดีหรือเปล่าครับผมไม่สบายครับ
นะดูดีมากจริงๆ
หนึ่งหัวใจโดมจารุวัฒน์ครับ จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้
ถ่ายทำสกู๊ปโปรโมทซิงเกิลหนึ่งหัวใจเป็นงานสุดท้ายของวันนี้ค่ะ แต่งานนี้พิเศษสุดหนุ่มโดมจะต้องโชว์เสียงร้องเพลงหนึ่งหัวใจแบบสดๆด้วย จะไพเราะขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างๆใจ จะอยู่เพื่อเธอ ด้วยทั้งหัวใจ ส่วนวันนี้ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับภารกิจการเดินสายนะครับโปรโมทเพลงหนึ่งหัวใจนะครับก็ไปเยี่ยมคลื่นวิทยุต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับมาถ่ายทำสกู๊ปกันนะครับแล้วก็วันนี้ในแต่ละที่ก็จะพูดถึงเรื่องเพลงหนึ่งหัวใจนะครับว่าเพลงนี้เป็นแนวไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็อาจจะมีบางที่ถามถึงเรื่องผลงานการแสดงด้วยอ่ะแน่อยากรู้ละสิก็คือการทำการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะครับซึ่งตอนนี้ถ่ายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยังไงรอติดตามกันปีนี้ได้ดูแน่นอนนะครับรวมไปถึงบางคลื่นก็ถามถึงเรื่องของรางวัลด้วยที่เพิ่งได้รับมาล่าสุดนะครับก็คือรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะครับสาขาเพลงประกอบละครดีเด่นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็คือเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับเย่เย่เย่ได้รางวัลมาแล้วแล้วก็สำคัญเลยก็คือบางคลื่นก็มีพูดถึงเรื่องของ เอ็ม วี ด้วยว่า เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะครับก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับไปติดตามดูได้นะครับที่ Exact Channel นะครับใน YouTube นะครับหรือว่าตามรายการเพลงก็ได้ Cover River ที่ผมพิธีกรไงก็สามารถไปดูกันได้นะครับเพลงนี้หนึ่งหัวใจครับ
ช่วงหน้ากลับมาตามติดหนุ่มโดมซ้อมคอนเสิร์ตกับวงดนตรีออเคสตราดุริยางค์ทหารเรือเพื่อขึ้นคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรค่ะบรรยากาศจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนติดตามได้
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ซ้อมของเรานะครับแล้วก็อยู่กับวงดนตรีของพี่ๆดุริยางค์ทหารเรือนะครับเด็ดมากๆเข้ามาแล้วบรรยากาศแบบว่าเรียกว่าจัดเต็มทุกเครื่องทุกแบบเลยครับมากันแบบเต็มๆมากแล้วก็อยากรู้แล้วตื่นเต้นแล้วว่าสุดท้ายแล้วเพลงของผมหนึ่งหัวใจเนี่ยจะถูกทำมาเป็นเวอร์ชั่นแบบไหนจะไพเราะขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ ตื่นเต้นมาก
วันที่ไม่มีใคร ในวันที่โลกมันเปลี่ยนจนฉันไม่เหลืออะไร ในวันที่ดาวและดวงอาทิตย์ก็มืดลงไป ไม่เหลือแม้แสงใดๆที่ส่องทาง ร้อนหรือหนาวเพียงใด ในมือของเธอที่จับมือฉัน ก้าวเดินไป เพียงเธอผู้เดียวที่อยู่ข้างฉันไม่ทิ้งกันไป จะทุกข์หรือท้อเพียงใดก็พร้อม อยู่เคียงข้างฉัน จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล ฉันไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ ที่ข้างข้างกาย ที่อยู่เพื่อเธอ เพื่อทั้งหัวใจ
ฟังกันแล้วหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงผมเองครับนี่เป็นการร้องสดๆครั้งแรกกับวงดนตรีที่แบบ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ออกมาแล้วแบบมีความสุขมากเพราะว่าเขาทำเพลงออกมาได้น่าสนใจมากด้วยลายประสานของเสียงเครื่องสายแล้วก็เครื่องเป่าทำให้แบบร้องแล้วมันช่วยเพิ่มอารมณ์ของเพลงได้มากขึ้นเยอะแยะมากมายเลยก็เคยได้ยินชื่อเสียงของของวงดนตรีดุริยางค์ทหารเรือมาแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องดีแน่แต่ว่าไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ความรู้สึกคือมันดีมากครับผมมันช่วยเติมเพลงนี้ให้มันมีมิติอย่างอื่นมากขึ้นแล้วก็แล้วก็น่าสนใจถ้าเกิดใครที่ได้ฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันนี้ก็ก็คงจะมีความสุขครับ
ทะเลเอาจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนกันเป็นท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ไทโถมสักเพียงไหน จะออกไปแต่นอกฟ้า เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง ก็รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป แต่ หัวใจของเรา ฟ้าไกลสักไกล ทะเลสักคน ด้วยอันตราย
เสร็จ สิ้นแล้วการซ้อมนะครับในวันนี้ก็เราจะไปเจอกันวันจริงนะครับเอ่อที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งซ้อมแล้วสนุกมาก คือสนุกจริงๆ แล้วก็แล้วก็เพลงที่เขาทำมาเนี่ยมันมันทำให้เราได้ฟังเพลงในอีกเวอร์ชันหนึ่งในอีกความหมายหนึ่งที่มันถูกเติมเต็มมากขึ้น แล้วก็เพลงของผมเองหนึ่งหัวใจเนี่ยถูกเอามาทำให้แบบ มันมันมันเติมเต็มด้วยเสียงเครื่องสายเสียงเครื่องเป่าจนมันจนมันเพราะมาก แล้วก็ตื่นเต้นแล้วอยากให้ชาวสมุทรปราการได้ฟัง แล้วก็อยากให้ทุกคนที่รอฟังอยู่ได้ฟังเร็วๆมากๆครับ ถามว่าเคยไหมที่เต็มวงเต็มแบนด์ขนาดนี้ไม่เคยครับส่วนใหญ่จะเป็นวงแบบ อย่างวงพี่ดิวอรุณพงษ์อย่างเงี้ยที่เขามาเล่นมาเล่นก็จะมีอาจอาจจะมีแบบเชลโล่เพิ่มเข้ามา แต่ว่าใช้กีตาร์ใช้กลองอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบว่าเครื่องสายคือเต็ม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  band เต็มทุกเครื่องเต็มทุกองค์ประกอบ แล้วก็เครื่องปรุงเครื่องเป่ามาครบ สุดยอดมากครับ
ช่วงหน้ากลับมาตามติดโดมจารุวัฒน์กับการมอบความสุขทางเสียงเพลง ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ ในคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรค่ะ งานนี้กระแสตอบรับจะดีขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะ
ถามว่าเคยไหมที่เต็มวงเต็มแบนด์ขนาดนี้ไม่เคยครับส่วนใหญ่จะเป็นวงแบบ อย่างวงพี่ดิวอรุณพงษ์อย่างเงี้ยที่เขามาเล่นมาเล่นก็จะมีอาจอาจจะมีแบบเชลโล่เพิ่มเข้ามา แต่ว่าใช้กีตาร์ใช้กลองอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบว่าเครื่องสายคือเต็ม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  band เต็มทุกเครื่องเต็มทุกองค์ประกอบ แล้วก็เครื่องปรุงเครื่องเป่ามาครบ สุดยอดมากครับ
ช่วงหน้ากลับมาตามติดโดมจารุวัฒน์กับการมอบความสุขทางเสียงเพลง ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ ในคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรค่ะ งานนี้กระแสตอบรับจะดีขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะ
แสนยาวไกล
เป็นการซ้อมนะครับ sound check เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพักแป๊บหนึ่งแต่งหน้าแต่งตัวเตรียมพร้อมขึ้นเวทีจริงๆ เดี๋ยวมาดูว่าบรรยากาศจริงๆบนเวทีทีวีสามสัญจรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ครับผมตอนนี้นะครับอยู่บรรยากาศที่หลังเวทีแล้ว เตรียมตัวจะขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับเวทีทีวีสามสัญจรนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแอบเห็นคนดูเยอะแยะมากวันนี้ที่มากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสนุกกันดีกว่าว่าบนเวทีจะมีอะไรบ้าง
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทาง ก็รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าที่กลางความหวังยังนำเธอชัดใจเริ่มมา คำตอบอยู่ปลายคลื่นลมชีวิตนั้นต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป จากหนึ่งหัวใจ รักของเธอช่วยต่อลมหายใจ วันนี้แม้ต้องผ่านเส้นทางที่แสนยาวไกล จะไม่กลัวนับจากนี้ แค่หนึ่งหัวใจ ก็พอทดแทนทุกอย่างที่หายไป เพียงแค่เธอยังอยู่ตรงนี้ที่ข้างข้างใจ ที่อยู่เพื่อเธอ ด้วยทั้งหัวใจ
โอ้สนุกมากครับร้องไปสองเพลงครับเมื่อกี้นะครับร้องเพลงเรือเล็กออกจากฝั่งนะครับแล้วก็หนึ่งหัวใจคือเป็นสองเพลงที่สนุกมากคือมีทั้งสนุกมันๆร็อกๆเลยแล้วก็เป็นเพลงตัวเองที่แบบซึ้งๆด้วยเพราะฉะนั้นดีใจที่วันนี้คนมามาฟังแล้วก็อินกับเราแล้วก็ร้องตามไปกับเราโยกตามแล้วก็ขอจับมือส่งเสียงกรี๊ด happy มากครับวันนี้ขอบคุณมากๆชาวสมุทรปราการทุกคนครับขอบคุณชาวทีวีสามจอทุกคนด้วยครับผมขอบคุณมากก็ขอฝากนะครับเพลงนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพลงที่ผมรักมากๆแล้วก็ตั้งใจกับมันสุดๆเลยครับยังไงขอฝากหนึ่งหัวใจนะครับถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่อยากจะตอบแทนความรู้สึกดีๆที่ทุกคนมอบให้กับผมมาตลอดนะครับแล้วก็ตอบแทนกลับคืนไปเป็นกำลังใจจากหนึ่งหัวใจดวงนี้นะครับฝากด้วยกันหนึ่งหัวใจนะครับจากผมโดมจารุวัฒน์นะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้ากดโทรออกนะครับหรือไม่ก็ iTunes ก็ดาวน์โหลดได้นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน เค เค Box ด้วยดาวน์โหลดได้จ้า
เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วครับเรียกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกสนานเต็มที่จริงๆครับและแฟนๆชาวสมุทรปราการก็ให้การตอบรับที่ดีเกินคาดมากๆเห็นแฟนคลับมีความสุขอย่างนี้แล้วนะครับเชื่อว่าหนุ่มโดมคงหายเหนื่อยแล้วล่ะครับส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าเกิดอยากเก็บเพลงหนึ่งหัวใจไว้ฟังสามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าดาวน์โหลดกันเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับการตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้าครับหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ จากหนึ่งหัวใจ